ทุกคนครับข่าวใหญ่ที่สุดของวันนี้ครับกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐประกาศยึดบิตคอยน์มูลค่ากว่า สี่แสนเก้าหมื่น ล้านบาทจากขบวนการฉ้อโกงทางไซเบอร์ข้ามชาติซึ่งมีการบังคับใช้แรงงานในประเทศกัมพูชาซึ่งขบวนการนี้นำโดยนักธุรกิจเชื้อสายจีนวัย สามสิบแปด ปีชื่อว่านายเฉินวินเซนต์ซึ่งสหรัฐได้ตั้งข้อหาหนักนายเฉินหลายข้อหาแล้วและประกาศคว่ำบาตรต่อนายเฉินและผู้ร่วมขบวนการขณะที่รัฐบาลของสหราชอาณาจักรเองก็ประกาศว่าจะคว่ำบาตรนายเฉินเช่นกันไม่พอครับกระทรวงการคลังของสหรัฐประกาศตัดกลุ่มบริษัท Huione Group ซึ่งเป็นของหลานฮุนเซนออกจากระบบการเงินของสหรัฐโดยกล่าวอ้างว่า Huione Group เป็นศูนย์กลางในการฟอกเงินที่ได้มาอย่างผิดกฎหมายจากอาชญากรรมออนไลน์ขณะที่คุณรังสิมันต์โรมประกาศตามหานายกอนุทินฮะบอกว่าสหรัฐเขย่ารังสแกมเมอร์เกาหลีใต้เอาจริงส่งกำลังมาลุยแต่ประเทศไทยมีพรมแดนติดกับกัมพูชากลับอยู่เฉยไม่ทำอะไรนี่คือโอกาสที่เราจะเป็นผู้นำจัดการระดับบิ๊กบอสสแกมเมอร์เลยนะครับฝากใครช่วยตามหาคุณอนุทินด้วยครับว่าหายไปไหน